เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการออมต่อกันนะครับเราขออนุญาตใช้ข้อมูลพี่ท่านนี้นะครับพี่คนนี้บอกว่าเงินเดือนตัน 74,000 อายุราชการ 36 ปี ไม่เป็นกบข.ได้ 53,000 เป็นกบข.ได้ 52,000 บำนาญต่างกัน 1,400 บาท ในระยะเวลา 20 ปีได้บำนาญน้อยลง 300,000 กว่าบาทนะครับแต่ปัจจุบันได้เงินกบข.จากภาครัฐมา 1 ล้านกว่าบาทนะครับกำไรสวยๆ 800,000 อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับทีนี้ผมก็ลองดูนะครับว่าเอาเงิน1 ล้าน 1 แสนเนี่ยมาลองดูซิว่าถ้าสมมุติว่าเกษียณมาตั้งแต่ปี 65 นะครับ ปี 65 แล้วก็ทยอยถอนนะครับเดือนละ 3,000 บาทเพราะว่ากบข.เนี่ยเขาให้ทยอยถอนได้ขั้นต่ำเดือนละ 3,000 นะครับ ผมก็เลยลองเอาไปทำตารางคำนวณดูว่านะครับ สมมุติว่าเคสนี้นะครับพี่ท่านนี้เนี่ยเขาเริ่ม เกษียณนะครับตั้งแต่ปี 65 ไหม30 กันยา 65 เงิน1 ล้าน 1 แสนนะครับหน่วยลงทุน 27 บาท จะมีหน่วยลงทุนประมาณ 43,000 นะครับเห็นไหมจำนวนหน่วยคูณมูลค่านะครับเงินออกมาเป็น1 ล้าน 1 แสนทีนี้ทยอยรับไปเรื่อยๆนะครับก็คือตั้งแต่ปี 65 เนี่ยทยอยรับตุลานะครับขายหน่วยลงทุน วันที่ขายหน่วยลงทุนก็คือวันที่รับบำนาญนะครับคนรับบำนาญเนี่ยเขาจะขายหน่วยลงทุน ก่อนวันเงินเดือนออกนะครับเพื่อนๆลองไปดูนะมันไม่เหมือนกันนะครับขายมาทุกเดือนนะครับตั้งแต่ปี 65 66 67 68 69 นะครับขายเดือนละ 3,000 บาทนะครับ ราคา NAV นะช่วงปี 65 นะครับอยู่ที่ประมาณ 27 บาทนะครับปี 66 67 นะครับเริ่มมา 28 บาทนะครับเมื่อมูลค่าสูงขึ้นจำนวนหน่วยที่ขายนะครับดูนะครับในช่วงตุลา 65 ราคา NAV 27 บาทต้องการเงิน 3,000 นะครับขายหน่วยลงทุน 109 หน่วยนะครับพอมาปี 67 นะครับหน่วยลงทุนอยู่ประมาณ 28 บาทต้องการเงิน 3,000 บาทนะครับขายหน่วยลงทุน 106 หน่วยนะครับ หน่วยลงทุนก็จะขายถูกขายไปทีละร้อยกว่าๆนะครับลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ มาปัจจุบันนะครับมาดูปัจจุบันนะ ปี 68 หน่วยลงทุนอยู่ที่โอ้โห29 30 เลยนะครับต้องการเงิน 3,000 บาทขายหน่วยลงทุนไม่ถึง100หน่วยแล้วนะครับขาย 98 หน่วยแล้วนะครับหน่วยลงทุนที่ถูกขายมาตลอดหลายๆปีนะครับก็ค่อยลดลงลดลงนะครับปัจจุบันนะครับวันนี้วันที่อัดคลิปเนี่ยคือวันที่ 8 กุมภานะครับ69นะครับ มีการรับทยอยรับเนี่ยถึงเดือน มกรานะครับปี 68อันนี้ผิดนะครับต้องเป็นปี 69นะครับขายมาจนถึง มกรา69นะครับ 3,000 บาทได้เงิน 3,000 บาทนะครับหน่วยลงทุนขายไป 98 ปัจจุบันหน่วยลงทุนเนี่ยเหลืออยู่ 39,000 นะครับ 39,000 เนี่ยดูนะหน่วยลงทุนนะครับเหลืออยู่ 39,000 พูดง่ายคือขายไปแล้ว10ประมาณ 10% นะครับยังเหลืออยู่ 90% เดิมทีนะครับมีหน่วยลงทุนอยู่ 43,000 ปัจจุบันเหลืออยู่ 39,000 นะครับเงินกบข.ทยอยรับทุกเดือนเดือนละ 3,000 บาทตั้งแต่ปี 65 มาจนถึงปี 69 นะครับเป็นเงิน1,200,000 บาท1,200,000 บาทนะ40 งวดนะครับ นะ เมื่อนำหน่วยลงทุนที่เหลือนะครับปัจจุบันหน่วยลงทุนที่เหลืออยู่ 39,000 ราคาหน่วยลงทุน 30 กว่าบาทนะครับณวันที่ 4 NAV วันที่ 4 กุมภาพันธ์ นะครับ เอาจำนวนหน่วยที่เหลือคูณกับราคานะครับปัจจุบันพอร์ตเนี่ยมีมูลค่า1,200,000 บาท1,200,000 นะครับเริ่มต้นมี 1,180,000 บาทนะครับปัจจุบันมี1,200,000 ก็คือใกล้เคียงมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับแสดงว่าผลตอบแทนเนี่ย เยอะกว่าที่ทยอยถอนเดือนละ 3,000 นะครับ อันนี้นะทีนี้ สมมุติว่าเคสนี้ดันตุยนะครับดันตุย ปัจจุบันนะครับคนที่ไม่เป็นสมาชิกกบข.บำนาญ 52,000 เนี่ย ทยอยรับเดือนละ 3,000 นะครับเขาจะมีรายได้ 55,000 ส่วนคนไม่เป็นสมาชิกกบข.ได้บำนาญเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าไม่มีเงินกบข.ละก็รับ 53,000 นะครับ เคสเนี่ยพี่เขาได้มากกว่า ถัดมาสมมติว่าเสียชีวิตนะครับ30 มกราคม 69นะครับบำเหน็จตกทอดก็คือบำนาญคูณด้วย30นะครับเป็นสมาชิกกบข.ได้ 1,560,000 ไม่เป็นสมาชิกกบข.นะครับ 53,000 คูณ 30ก็ออกมาเป็น 1,600,000 นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าคนที่เป็นสมาชิกกบข.เคสเนี่ยยังเหลือเงินกบข.อีกล้านกว่าบาทสรุปแล้วทายาทก็จะได้เงิน นะครับประมาณ2 ล้าน 7ส่วนคนไม่เป็นกบข.ได้อยู่ 1.6 ล้านนะครับอ่ะ ทีนี้ กรณีที่มีหนี้สินนะครับมีหนี้สิน ทายาทเนี่ยสามารถนำเงินกบข.เนี่ยไปเคลียร์หนี้สินได้นะครับเคลียร์หนี้สินได้ส่วนบำเหน็จตกทอดเนี่ยมอบให้ทายาทไม่ต้องเอาไปเคลียร์หนี้สินนะครับถ้าเกิดไม่มีทรัพย์สมบัติแล้ว นะครับประเด็นมันก็จะมีอยู่ว่าปัญหาคือเช่นกรณีที่ยังมีบ้านนะครับบ้านเนี่ย บ้านนะครับ อาจจะยังติดจำนองธนาคารอยู่ประมาณ1 ล้านบาทนะครับ1 ล้านบาท พูดง่ายๆคือ ข้าราชการผู้รับบำนาญเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ถ้ายังเหลือหนี้สินอยู่นะครับถ้ายังเหลือหนี้สินอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันจบกันไปนะครับ ส่วนบำเหน็จตกทอดมอบให้ทายาทได้เลยนะครับประเด็นก็มีว่าถ้ายังมีบ้านที่ยัง ติดหนี้สหกรณ์อยู่ ติดผ่อนชำระอยู่นะครับ1 ล้านบาท นะครับสมมุติว่ามูลค่าบ้านเนี่ย2ล้านบาทนะครับมูลค่าบ้านเนี่ย2ล้านบาท ดังนั้นจะต้องเคลียร์หนี้สินถูกไหมครับพูดง่ายคือจะต้องขายบ้านนะครับเพื่อเอาเงิน1ล้านบาทไปคืนใช้หนี้ธนาคารอีก1ล้านบาท ก็เอาไปจัดการมรดกของทายาทนะครับอันนี้คือมรดก นะครับ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นสมาชิกกบขเนี่ยสามารถเอาเงินกบขมาเคลียร์หนี้ได้นะครับ เคลียร์หนี้ได้ งงไหมไม่งงนะพูดง่ายคือ กรณีนี้ถ้าไม่เป็นสมาชิกกบขเนี่ย จะต้องเอาหาเงินมีบำเหน็จตกทอดแบ่งกับทายาทก็จริงแต่หนี้ที่ยังเหลืออยู่นะครับที่ยังเป็นหนี้ ธนาคารเกี่ยวกับบ้านเนี่ย1ล้านบาทจะต้องหาเงินพูดง่ายคือก็เอาเงินตัวเนี้ยมาใช้หนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ถูกบังคับขายบ้านเพื่อเอามาใช้หนี้นะครับตรงเนี้ยก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของกบขนะ สรุปนะครับข้อดีของกบขเนี่ย บางคนก็อาจจะไม่ดีแบบนี้ก็ได้เช่นคนที่มีเวลาราชการแบบ นะครับคนเคสเนี่ยเขาได้36ปีบางคนได้50ปีนะครับส่วนต่างอาจจะไม่ใช่ 1,400 แล้วอาจจะเป็นหมื่น 20,000 ก็ได้นะครับซึ่งตรงเนี้ย ก็แต่ละคนต้องคิดแตกต่างกันไม่เหมือนกันแต่อย่างเคสนี้ผมอยากเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่า เพื่อให้พวกเราเห็นตัวอย่างนะครับจากก่อนๆก็คือว่า จำนวนหน่วยลงทุนวันที่เกษียณนะครับอย่างเคสเนี่ยเขามีอยู่ 43,000 นะครับ อยู่ๆไปผ่านมา 4-5 ปีนะครับเหลืออยู่หน่วยลงทุนเหลืออยู่ 39,000 นะครับ ทยอยถอนนะครับทยอยถอนขายหน่วยลงทุนทีละร้อยทีละร้อยนะครับได้เงินงวดละ 3,000 3,000 รวมกันแล้วนะครับเป็นเงิน 120,000 บาทนะครับ แต่หน่วยลงทุนนะครับดันเพิ่มขึ้นนะครับจากตอนแรก27 บาทมาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30 บาทนะครับ เมื่อ เอาจำนวนหน่วยลงทุนคูณกับมูลค่านะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ 1.2 ล้านนะครับ ตอนเริ่มต้นอันนี้ก็ 1,189,000 นะครับอันนี้เพื่อเป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่า หน่วยที่ลดลงก็จริงแต่ผลตอบแทนที่มันทำให้โตขึ้นเมื่อคูณกันแล้วเนี่ยทำให้เงิน นะครับยังคงที่ใกล้เคียงเดิมอยู่นะครับผม